ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้นะคะ ก็ทำให้รัฐบาลออกมาตรการสั่งปิดกิจการประเภทต่างๆ รวมไปถึงร้านเสริมสวยร้านตัดผม พี่แป๊ะตัดผมยังไงนะช่วงนี้
ใช้มือของภรรยานะฮะจัดการให้ครับ
<laughs> ค่ะ แบบนี้แหละค่ะ บางคนก็ใช้วิธีง่ายๆ แบตเตอเลี่ยนโกนไถไปเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เห็นว่าในส่วนของการสั่งปิดกิจการต่างๆ รวมถึงร้านเสริมสวยร้านตัดผมตรงนี้ยังไม่มีมาตรการผ่อนคลาย ก็เลยทำให้กลุ่มนี้เขาเดือดร้อนกันมาก ล่าสุดเราเลยส่งนักข่าวไปนะคะ น้องเบตตี้นั่นเอง เพื่อที่จะไปพูดคุยนะคะ กับหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จากการทำอาชีพตัดผมแล้วไม่สามารถประกอบอาชีพได้เหมือนเดิมเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้าง
ที่มีการ ผมนะคะทำให้ลุงจีนซึ่งเป็นหนึ่งในร้านตัดผมที่ถูกปิดเนี่ยต้องออกมาตระเวนหาลูกค้าตามริมทางนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ถนนพระยาสุเรน เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาคอยตัดผมกับลุง สวัสดีค่ะลุงจีน
ครับ
ค่ะลุง คือในการเปิดร้านตัดผมแบบนี้ค่ะ เราออกมาตระเวนแบบนี้นานหรือยังคะ
อ๋อนานแล้วครับตั้งแต่โควิด แรกๆเลยครับตั้งแต่ปิดร้านแรกๆเลย
ค่ะนานเท่าไหร่แล้วลุงที่ต้องออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็ เกือบ20 วันแล้วครับ
คือออกมาแบบนี้มันได้รายได้ดีกว่าด้วยไหม
ก็ส่วนหนึ่งครับก็ รายได้จะดีกว่าเพราะว่าคนจะชอบอย่างนี้ เขาบอกกันปลอดภัยดี
ค่ะ คือปิดร้านเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรกินเนาะลุงปิดร้านลำบากยังไงบ้างอะ
ครับ อ๋อ ลำบากครับเพราะค่าเช่าเขาไม่ลด
อืม เป็นร้านห้องแอร์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ครับครับ
ค่ะปกติร้านลุงเนี่ยอยู่แถวนี้ด้วยไหมคะ
อ๋ออยู่เป็นช่างครับผมเป็นช่าง
อืม
ช่างตามร้าน
ค่ะแต่พอร้านปิดไปมันก็ไม่มีอาชีพอะเนาะ
ครับครับ
ก็เลยต้องออกมาเปิดร้านแบบนี้
ครับ
แล้วนี้ค่าบริการนะคะลุง
ก็80 บาททุกทรงครับ
ทุกทรงทุกหัว
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยลุงตัดกี่หัวคะ
ก็ประมาณ20ขึ้นน่ะ
20ขึ้น
ครับ
มาตั้งร้านปิดร้านเนี่ยเปิดปิดกี่โมงคะลุง
เป็นบางวันครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าด้วยบางทีฝนมันตก
อ๋อ
อะไรเราก็ต้องมาช้าหน่อย
แล้วแต่สถานการณ์เนาะ
ครับครับครับ
แต่ส่วนมากคือคนถ้ามาเห็นลุงก็จอดมาตัดกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งที่มาจอดรอตัดผมนะคะแล้วก็มีที่ตัดเสร็จแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่มาตัดผมเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่คือขับรถผ่านมาแล้วก็เข้ามาตัดเลยหรือยังไงคะ
ใช่ครับ ขับรถผ่านมาก็เห็นว่ามาตัดผมอย่างงี้ ก็ แวะมาหาเลย เพราะว่าตามร้านทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาไม่ตัด
อืมมันนั่งไม่ได้อะเนาะ
ใช่ นั่งไม่ได้ครับ ครับ
แล้วพอมาตัดร้านข้างนอกเนี่ยพี่สบายใจไหมหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็สบายใจนะ บรรยากาศมันโล่ง มันไม่ต้องไปแออัดอยู่ในห้องเป็นสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้บรรยากาศถ่ายเท
อืม
หลายๆคนที่เขามาคอยเขาก็อยู่ในรถบ้างนั่งห่างๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ดูก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะมันไม่มีกระจกเหมือนในนั้นน่ะเรายังไงบ้างอะพี่
ครับ เราก็ต้องเชื่อใจช่างอันดับแรกก่อนแล้วล่ะทีนี้ถ้ามันมีอะไรที่ผิดพลาดนิดๆหน่อยๆก็ต้องให้อภัยกันนะช่วงนี้ประมาณนี้ครับ
แต่ก็ยอมรับได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ช่วยๆกันไปเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะ
ยอมรับได้ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้ก็จะกลับแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ จะกลับเลยครับเสร็จแล้วครับ
อ๋อ เรียบร้อย
มีคนอื่นเขาคอยอยู่
อ๋อมีคนอื่นเขาอ๋อโอเคได้ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้คือเสร็จไปแล้วเมื่อสักครู่นี้กำลังตัดด้านนี้คือกำลังรอสวัสดีค่ะพี่เห็นขับรถเข้ามาจอดคือเข้ามารอตัดผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพี่ตัดหรือว่าให้คุณผู้ชายตัดคะ
ผู้ชายตัดค่ะ
อ๋อผู้ชายตัด
<chuckles>
คือสัญจรไหมคะพี่หรือว่าเป็นลูกค้าประจำไหม
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้เป็นลูกค้าประจำพอดีพี่ขับรถผ่านมาหลายวันแล้วเห็นเขาตัดแล้วพอดีไม่มีที่ตัดผมก็เลยวันนี้ก็เลยตั้งใจขับมาตัดตรงนี้อืม
ค่ะ แล้วเราตัดสินใจยังไงมั่นใจยังไงที่จะแบบมาตัดผมตรงนี้ดีกว่า
อ๋อมันเป็นที่โล่งอะมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไงคะมันเป็นที่โล่งไม่ใช่ห้องแอร์เออ
แล้วพอเห็นอีกวันนี้ก็เลยตั้งใจมาเลย
ใช่
มั่นใจเนาะอย่างนี้ดีกว่าตัดในร้าน
<chuckles> เมื่อมั่นใจ ใช่ค่ะ
ด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการจ่อคลายล็อกนะคะซึ่งร้านตัดผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจการนะคะที่เราจะต้องมาดูกันต่อไปว่าจะปลดล็อกหรือคลายล็อกเมื่อไหร่และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดค่ะ
ขอบคุณเบตตี้ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะวิถีใหม่คนยุคโควิดนะคะ
อืม
เชื่อไหมเดี๋ยวก็ต้องมีอาชีพอื่นรับนวด
อ่าเดี๋ยวรอนะรอเขาจะดูเขาจะประชุมกันแล้วเขาจะบอกยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ราคาถูก กลายเป็นว่าต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะยุคนี้
ค่ะ
ร้านตัดผมนั้นน่าจะโอเคนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ร้านตัดผม
ค่ะ
outdoor ทำไม่ได้ก็คือ
อืม
เมื่อฝนตกฮะตัดไม่ได้ครับ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวไฟช็อตปัตเตอร์เลียนเนี่ยหูขาดเลยนะครับ
<laughs> หนักเลยค่ะ